วันนี้ไดเมทจะพูดถึงโทนสีแดงและชมพูในการตกแต่งบ้านนะคะโทนสีแดงและชมพูสีแดงสีแห่งความรักความศรัทธาความปรารถนาและพลังงานสัญลักษณ์การกระตุ้นของจังหวะหัวใจตื่นตัวรีบร้อนความน่าหลงไหลและจัดจ้าน สีชมพูตัวแทนความรักแรกแย้มพลีบานความเป็นหญิงสาวที่น่ารักอ่อนหวานทั้งสองสีนี้สามารถใช้เป็นสีทาบ้านทั้งสีทาภายในและสีทาภายนอกได้เป็นอย่างดีเลยค่ะการใช้โทนสีแดงและชมพูกับการตกแต่งภายนอกสีแดงสดเหมาะสำหรับบ้านที่มีรูปแบบสไตล์โมเดิร์นโดยแบ่งจังหวะพื้นที่ที่เหมาะสมตามเหลี่ยมมุมของรูปทรงอาคารแต่ควรเป็นบ้านที่มีพื้นที่โดยรอบที่โปร่งโล่งเพื่อไม่ให้เกิดความรู้สึกอึดอัดจนเกินไปสำหรับแบบบ้านพักอาศัยในปัจจุบันไม่ควรเลือกใช้สีแดงสดมากนักสีชมพูอ่อนคอรันคอรันที่แกมส้มจางๆสามารถนำมาทาภายนอกได้ทำให้บ้านดูน่ารักเหมาะกับบ้านที่มีหลังคาสีแดงสดสีแดงเลือดหมูสีน้ำตาลและสีเทาเข้มโดยอาจเลือกตัดขอบสีขาวบริเวณบัวหรือบานหน้าต่างเพื่อสร้างบรรยากาศแนว English Country ตามแบบบ้านพักตากอากาศตามชนบทแถบยุโรปแต่หากเป็นร้านอาหารร้านค้าหรือพื้นที่สาธารณะเช่นห้างสรรพสินค้าสามารถใช้สีสดๆมาเป็นองค์ประกอบในการสร้างความโดดเด่นการประยุกต์กับการตกแต่งห้องต่างๆห้องนอนห้องทำงานสีชมพูอ่อนมักเป็นที่ถูกใจสำหรับหญิงสาววัยแรกแย้มและห้องเด็กหญิงห้องทำงานสีแดงสดเหมาะสำหรับผู้ที่ทำงานครีเอทีฟที่ต้องการความตื่นตัวแต่อาจไม่เหมาะนักกับผู้ที่ต้องทำงานซึ่งมีความตึงเครียดและใช้สมาธิห้องนั่งเล่นห้องรับแขกโถงทางเดินการใช้สีแดงกุหลาบทาผนังสักผืนทำให้สะดุดตาและชัดเจนแสดงออกถึงบุคลิกความมั่นใจของเจ้าของบ้านสีแดงสดยังสามารถใช้ทาส่วนต้อนรับแสดงถึงความเป็นมงคลและโชคดี ในกลุ่มความเชื่อของชาวจีนห้องครัวห้องรับประทานอาหารการทาสีแดงบนผนังสักผืนช่วยเพิ่มความคิดสร้างสรรค์กระตุ้นให้เกิดพลังงานในการทำอาหารในส่วนของห้องรับประทานอาหารจะช่วยเพิ่มสีสันให้อาหารมื้อเดิมๆไม่น่าเบื่อแต่ควรเลือกทาในบางผนังเท่านั้น ห้องน้ำสำหรับบอสาวๆที่รักการดูแลตัวเองและใช้เวลาอยู่กับการอาบน้ำทำสปาแต่งหน้าทาครีมสีชมพูจะทำให้สามารถใช้เวลาอยู่กับห้องน้ำได้อย่างมีความสุขเพื่อนๆที่สนใจผลิตภัณฑ์สีไดเมทหรืองาน โอ อี เอ็ม สามารถติดต่อได้ที่ ศูนย์ สอง สาม สอง สาม สอง แปด ศูนย์ ศูนย์ นะคะ